สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.17.2 นะครับ ผมยังไม่ได้แจกนะคะเวอร์ชัน 1.17.2 นะครับ คลิปหน้าผมอาจจะทำคลิปแจก
ไอ้นี่เป็นใครนะครูคนเนี้ย
กดเข้าไป เดี๋ยวขอข้ามไปตอนที่สร้างโลกเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้อง มีโลกเลยนะครับ พูดค่ะทำไมเนี่ยเป็นผู้ชายนะ เรายังไม่เปิดเผยตัวตนว่าเราหน้าตาเป็นยังไงความจริงเคยไปแล้วเคยเปิดกล้องไปแล้ว เฮ้ย
อันเนี้ยพี่เป็นม้าเปล่าวะ
ข้าม โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาในแมป Minecraft เอาชีวิตรอด EP 1 นะครับ เล่น Minecraft ชีวิตรอดครั้งแรกเลยเขาบอก คือไม่เคยเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดมาก่อนเลยพอดีก็เคยแหละแต่นิดเดียว เปิดเสียงหน่อย โอเค
ไม่คิดว่าเด็กที่ไม่เคยรู้เรื่องสัญชาติตัวเองจะขโมยเอาทุนที่บาทได้วะ เป็นพวกที่น่า
นี่ขุดไปนะครับ ต้องระวัง monster หรือ creeper ด้วยนะครับ creeper คือตัวที่น่าเกลียดที่สุดใน Minecraft เพราะมันเวลาเราตัดต้นไม้อยู่แบบเนี้ยแล้วเราต้องเงยหน้าขึ้นไปใช่ไหมอยู่ดีมันมา พอ ตัดไม้เสร็จปุ๊บ หันลงไปปุ๊บอ้าวตูมนะฮะ creeper ยืนรออยู่จ้า
กินเลยพี่ไม่เอาละ
อันนี้เวอร์ชัน1ตั้งแต่ 1.6 มันมีซอมบี้น้ำนะครับ ต้องระวังซอมบี้น้ำสักหน่อย เวลาเราว่ายน้ำนะ ขนลุก นี่ไม่อัดตอนคืนนะ อัดตอนเช้า ตอนบ่ายๆอะ น้ำอันนี้เราก็ต้องระวัง น้ำแค่นี้ซอมบี้น้ำอยู่ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเราตัดต้นไม้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
What are you talking about? What's going on? We gotta warn your mom. Come on, boy.
วันนี้เราโดนฟ้าผ่าไหมคืนที่1
Yeah. Sally, Percy has
อ่ะตายแล้วเรามีหมู เรารอดแล้ว เรามีอาหาร ต้องสองตัวเนี่ย แต่ เราไม่มีแกะแถวนี้เลยเหรอ มันควรจะมีแกะหน่อยไหม ไม่งั้นเราก็สร้างเตียงไม่ได้อะ โอ๊ยเกือบตกน้ำแล้วเมื่อกี้ เดินหาแกะแถวนี้ไปเรื่อย แล้วก็ควรหาแกะนิดหน่อย งั้น ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ แอบโกงนิดนิดหน่อยหน่อยเองนะ แค่นี้เกม Minecraft เขาไม่ว่าหรอก
28 บาท สอง
ไปแอบโดของมาอ้าว
2 บาท
เจอแกะซะงั้น พอเอาเตียงมาแล้วเจอแกะ ฆ่าแกะไปแล้วกันอย่างนั้นฆ่าแกะเวอร์ชันนี้ก็ได้เนื้อ เขาบอกว่าขวานมันแรงกว่าดาบเหรอ นี่ไง
เก้าป้าขอ2 บาทได้ป่ะ
แกะหนีไปแล้วว่า ใช้ดาบแทนก็ได้วะ อย่างน้อยเราตอนนี้เราก็มีอาวุธจีนแล้วนะคะโอเคได้เนื้อแล้วได้ขนด้วย เดี๋ยวเราจะต้องตัดต้นไม้อีกรอบจริง อีกสักหนึ่งต้น เฮ้ย อย่าไปตีมันนะ จนจำไว้ตัวนี้ถ้าเจอมันอย่าไปตีมัน อาจทำให้เรามีร่างได้ เพราะมันจะถุยน้ำลายใส่เรา นะคะ มันก็จะถุยน้ำลายใส่เรา ไหนบอกว่าห้ามลงน้ำไงตัวเองลงน้ำนะ มีถ้ำเรายังไม่พร้อม ตอนนี้เรายังไม่พร้อมลงถ้ำนะครับ แค่ monster กลัวแล้วเนี่ย จะไปลงถ้ำทำไมเนี่ย แค่ monster นี่จะไม่รอดจะมั้งเนี่ย
Some weird hybrid man goat thing. Whoa.
ตัดข้างบนก่อนแล้วค่อยตัดข้างล่าง สำหรับผม
I'm sorry, Percy.
ตัดอีกหนึ่งต้นแล้วกัน เราจะได้มีไม้เยอะๆแล้วเราก็จะต้องสร้างบ้านนะครับ
It was my job to protect you.
คืนนี้จะโหดร้ายขนาดไหนนี่ อย่างน้อยเราก็มีเตียงนอนแล้วนะครับ
This is Camp Half-Blood.
อย่างน้อยตอนนี้เราก็มีเตียงนอน คิดนะ คิดว่าอย่างน้อยเราก็ดีมีเตียงนอน อุ้ยได้ไม้มาเยอะอยู่นะ ดูได้ไม้มาตั้ง6 บวก 24ได้เท่าไหร่อ่ะ เบิร์ดสุดครับทั้งหมดด้วย นี่ครับกล่องครับได้ตั้งหลายอันเนี่ย นี่ครับอาวุธได้เยอะ
ไอ้นี่ใช่ที่เล่นเป็นพระเอกแมนรันเนอร์
ครับอาวุธ
ดูหน้าดี
ได้เยอะครับ
ๆจริงเมื่อกี้หันมาใช่เลยดูใหม่
ถ้าเราไป ขุดหินนะ
Very famous. I'm talking about like
เรารู้แน่ในคุด
เออ
แล้วเราต้องไปหาหินก่อน งั้นเราขุดใต้ดินลงไปแล้วกันเนาะ
ไม่เคยจำหน้าได้รู้แต่จำแต่เนื้อเรื่องเอา
นี่ขุดมาแค่2บล็อกเจอหินแหละ คนอะไรจะโชคดีป่านนี้จริงไหม ฉันคือคนที่โชคดี่ที่สุดในโลกใช่ไหม
ใช
มันจะโชคดีกว่านี้หากเรานะครับ เจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์ เราเจอหมู่บ้านวิลเลเจอร์จะดีกว่านี้ เราต้องขุดหินให้ได้8ก้อน ก่อน
ความผมเอ็น
เพื่อครับ
เธอเหอะ
เตา
แต่เราเนี่ย
นะครับเพราะตอนนี้เราเองเราก็ได้อาหารแล้วเนาะ ช่วยแรงแนะนำให้อย่าวิ่งนะครับ พูดคำนี้เน้นๆอู้แต่ คนมันจะดวงดีเลยเบอร์นี้ ค่ะ
แหมมันซ่อนไม่เต็มเลยนี่หว่า
อุ้ยตาถ่านเยอะ มีถ่านเดี๋ยวครับ ได้ถ่านเลยเนาะ ตอนนี้เดี๋ยว วาง คนอะไรจะโชคดีป่านนี้ มี ของ แล้ว โอ้ ดูตอนนี้
ต่างอย่างนี้สวยจริง
รอดแล้วค่ะ
สี
เย้
ฟ้าเมื่อกี้
คนอะไรจะโชคดีเบอร์นี้จริงไหม จริงไหมครับท่านผู้ชมทั้งหลายเลย ครับอ่ะ ครับมาก่อน <laughs> 4 อัน แม่ครับนิวจิเขาห้ามขุดดิ่งลงแต่เราขุดดิ่งลงนะครับโอเค ดีมาก เพื่ออะไรนี่ เดี๋ยวเราขุดหินข้างๆเกลือไว้ก่อน ขอโทษนะครับที่คลิปตัดจบไปก่อนเพราะเมมผมเต็มกลางคลิป นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย